สวัสดีครับ ก็มาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ที่มีราคาแพงมากเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งมีราคาแพงสูงถึงเหรียญละ 700,000 บาทเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ขอให้ชมคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับ จนจบคลิปนะครับ จะได้ข้อมูลที่ไม่ตกหล่นนะครับ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง จะได้มีความรู้กันนะครับ ในคลิปนี้เป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปี พ.ศ. 2539 แบบสองสีนะครับ เป็นแบบสองสีนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปี พ.ศ. 2539 แบบสองสีแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะนึกถึงเหรียญแบบภาพแรกตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ ณ ตอนนี้ทางหน้าจอ ซึ่งก็เป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปี พ.ศ. 2539 แบบสองสีนะครับ วงขอบเหรียญสีเงิน และก็ด้านในสีทองเหลืองนะครับ แบบนี้ก็คือชนิดราคา 10 บาทนะครับ ที่เราได้คุ้นเคยว่าเป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปี พ.ศ. 2539 แบบสองสีนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันดีก็จะเป็นชนิดราคา 10 บาทนะครับ หรือว่าเพื่อนๆหลายคนหลายท่านอาจจะมีอยู่ภายในบ้านนะครับ แต่ถ้าสองสีแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ ถ้าเป็นชนิดราคา 10 บาทแบบสองสีไม่มีราคานะครับ ส่วนแบบสองสีที่มีราคาสูงถึงเหรียญละ 700,000 บาทนั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ดู แล้วก็บอกรายละเอียด ให้ทราบให้รู้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ให้ฟังนะครับ ชมภาพครับ เห็นไหมครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปี พ.ศ. 2539 แบบสองสีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าวงขอบเหรียญด้านนอกที่เป็นสีเงินนั้นนะครับ ทำมาจากทองคำขาวนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกที่เป็นสีเงินนะครับ ทำมาจากทองคำขาวนะครับ ส่วนด้านในของเหรียญนั้นทำมาจากเนื้อทองคำนะครับ เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตออกมาเพียงแค่ 145 เหรียญนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของเหรียญนี้อยู่ที่ 50 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 115 กรัมนะครับ เหรียญนี้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ราคาถ้าสภาพสวยๆก็ 700,000 บาทนะครับ ต่อหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ หากว่าเพื่อนๆได้ชมคลิปแล้วก็คงจะมีความรู้กันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็หน้าเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ จะไม่ระบุชนิดราคาของเหรียญนะครับ จะไม่มีนะครับ เหรียญนี้นะครับ